ป้าเราไปไหนกันดี เดี๋ยวตอนนี้ก็ไม่รู้เนี่ย
เดิมเลย
กูอยู่ที่เดิมเนี่ยมึงอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวกูกำลังเข้าแป๊บนึงเดี๋ยวกูไปหา
อยู่ในรถบัสเนี่ยเหี้ยเฮ้ยรถบัสหรือรถเหี้ยอะไรน่ะแล้วก็อยู่กับใครเนี่ยฮัลโหลฮัลโหลครับฮัลโหล
วัดสอบเนียน
<laughs>
มันมีของใหม่วะแล้วเว้ย
ของอะไรวะ
เต็นท์แล้วก็มัดเมลโล่แล้วก็ที่นอน
อ๋อแล้วแบบเวลาเรานอนเราต้องทำไงวะ
ใช้ที่นอนอีกสัตว์มันมีอยู่
ไม่ใช่เกิดไม่ใช่ที่นอนเราก็นอนพื้นได้สิมึงเคยเห็นไหมอ่ะแบบคนเขานอนพื้นกันอ่ะแบบ อดนอน20 ชั่วเอออดนอน24 ชั่วโมงเพื่อมานอนพื้นอ่ะ <laughs> เลยวะ
วิ
นี่โคตรเฟี้ยวเลยว่ะมันเป็นการอัปเดตที่ดีมาก
คือกูชอบอ่ะ
เออมันเป็นการอัปเดตว่ะเออใช่ไหมใช่ไหมวุฒเออเราอัปเดต
ใช่ใช่
อัปเดตใช่ไหมเอ้ย เอ้ยเอ้ยวุฒจอดจอด กูหล่นจากรถ เมื่อไหร่มันจะถึงวะ
โคตรดีอ่ะ
มันถึงโคตรดีอ่ะเออโคตรดีอ่ะ
เดี๋ยวกูไปหาทำเอดีก่อนดีๆก่อน
ทำเลมันต้องหาที่ไหนวะเออ เฮ้ยเราไม่ต้องจะหาทำเลแล้วเรานอนที่รถบ้านเลย
นี่ไงบนนั้น นี่ตรงนี้ตรงนี้เลี้ยวซ้ายก็เจอแล้ว
ไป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 
นี่ทางนี้
เพื่อเราจะได้สร้างบ้านหรือเราจะอยู่ในรถ เอาทำไงดีครับ
อยู่ในรถกูชอบรถอ่ะ
<laughs> เฮ้ยในรถมันดีใช่ไหมคือแบบในรถมันโคตรดีอ่ะเออรถโคตรดีอ่ะทำไมน่ะ
เออเนาะ
เออก็ดีก็ดีรถ
ล็อกรถ
เออรถ
ล็อกรถ
อะไรมันก็รถเลย กูไม่กูทะลุรถได้วะไอ้เหี้ยกูงง มึงเป็นนักขับมือหนึ่งเว้ย
เดี๋ยวกูถอยแล้ว
ไอ้วุฒิมึงเป็นนักขับมือหนึ่งใช่ไหม
กูถอยแล้ว
นักขับมือหนึ่ง
ใช่ใช่
ไม่ครับนักขับมือหนึ่งเมื่อไหร่นะเมื่อไหร่คุณจะมาครับนักขับมือหนึ่งฮัลโหลครับนักขับมือหนึ่ง
เย้จี ไอ้สัส นี่อาบน้ำได้ด้วย
ไหนวะ นักขับมือหนึ่งกำลังอาบน้ำอยู่ครับตอนนี้
อ๋ออาบน้ำไม่ได้สัตว์เลย อาบน้ำไม่ได้สัตว์ได้แต่อื้อ
เอ้า อาบน้ำได้อาบน้ำได้เดี๋ยวกูอาบน้ำเดี๋ยว ไอสัตว์กูทะลุรถไอ้เหี้ย
มันอาบไม่ได้
อาบน้ำอาบได้อะไรเขาอาบทั้งนั้น อาบได้จริง
เอาเหี้ยกูนอนเออนอนอ๋อนี่ไงนอน
ที่นอนล้ำค่า แล้วทำไมตัวมึงโอ้
ไอ้สัส
รถเป็นเหี้ยเลยวะ EP ที่แล้วแม่ง
อยู่ดีแม่งก็กระตุกไอ้สัตว์
ไอ EP ที่แล้วแม่งก็รถลอยได้แล้วนะไอสัตว์อันนี้ก็เป็นรถลอยได้อีกแล้วเหรอ
ตื่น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 
เฮ้ย
เฮ้ยกูจะขับไอ้ควาย
สอง โอ้ไม่มึงล็อกรถว่ะไอ้เหี้ยโคตรชั่วเลย
มึงนอนเลย
ก็นอนแล้วเนี่ย
ตั้งแคมป์ที่ไหนดีวะ
ก็หาตั้งไอ้สัส
ที่เดิมไหม
ก็ไปดิรอหาอะไรเร็วๆมึงขับดีๆนะมึงไม่ใช่นักขับมือหนึ่งนะไอ้สัตว์ รู้ไหมทำไมนักขับทำไมเป็นนักขับมือหนึ่งเพราะมึงใช้มือข้างเดียวขับอีกมือหนึ่งกำลังชัก
บุคคลที่หนึ่งก่อน ชัก ว่าวที่อยู่บนฟ้าอยู่
เออชักว่าแบบกำลังเล่นว่าโอ้ว้าวสนุกมากแล้วก็ขับไปด้วยโคตรมือหนึ่งเลย เดี๋ยวจะจ้าด
ที่จี๊ดเลย
ป้าเราจะตั้งแคมป์ตรงนี้แล้วเอามึงไปเอานี่มาจากไหนอะ
ไปที่นอนเนี่ยค่ะ
เอาที่นอน
ข้างๆเต็นท์น่ะ
อ๋อนี่เจอแล้ว
ปรับเป็นมุมนี้เนี่ยมุมนี้กูหันหน้าไปทางนั้นแล้วก็วาง
ไอ้สัตว์มึงจะนอนเตียงกูกับพ่อ
เออมึงนอนอย่างนั้นเหรอไอ้สัตว์ นี่ไงกองไฟ
โอ้
อัปเดตใหม่ครั้งนี้สุดยอดมากอ่ะ
ครั้งนี้สุดยอดมาก
เอ้า
มันอบอุ่นไงมันอบอุ่น มันหนาวอ่ะไอ้แถวนี้มันหนาวมันแบบเป็นเมืองหนาวอ่ะเออแบบหนาวเกินอ่ะผมแบบยิ่งเป็นคนรับความหนาวไม่ได้อ่ะเออ
โล โลไปว่าห้า
ลู
มันขำ
แล้วกูมานอนทำไมวะไอ้สัตว์ เฮ้ย เอาไอ้มันก็ไปไหนอีกอ่ะคุณละรถกับมือไอ้ควายรถทางนี้ไอ้เหี้ย
ทางนี้ไอ้สัตว์กูจอดมุมนี้ไป
ขอโทษกูลืมเฮ้ยเดี๋ยวตั้งชื่อรถได้เหี้ยมาก
เป็นไงล่ะเท่ไอ้เหี้ยเท่
มันไม่เท่มันไม่เท่มันเราวัยรุ่นมันไม่เท่เว้ยแถวนี้แม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ไม่เก๋าจริงอยู่ไม่ได้
เออกูเห็นในกูเห็นอยู่มึงตัดใส่ไอ้คนที่มันฆ่ากูอะ
ไม่ชนเลยอ่ะฉันแม่งเลยไอ้สัตว์ มึงได้ปลดล็อก skin เด็กเหี้ยทอง
ปลด คุณทำโทรศัพท์ร่วง100 ครั้งปลดล็อกหน้าจอลุง
นี่วุฒิคุณจะกล่าวอะไรไหมครับ
ไม่อะ
ทำไมอ่ะ
ว่าผมชอบ ขนม
ปังรถ
เนย
อ๋อทำไมมึงชอบรถเนยอ่ะ มึงชอบอีเนยใช่ไหม เฮ้ยเหี้ยขับรถชนใครไว้สัตว์เมื่อกี้นี้มันก็เห็น เฮ้ยไอ้เหี้ยผีวะ
ชนเด็กแม่งเลยกู
มึงจะไปชนเด็กกำควยเลย
ชนเลยเนี่ย
ผมหล่อไหมครับเฮ้ยใครเข้ารถมาวะ
กะลี
สำหรับคลิปนี้ผมหล่อไหมครับกดธงเป็นกำลังใจให้ผมด้วย
อีเด็ก ไป
มึงกดธงยังไอสัตว์ไม่กดธงกูจะไปตามกระทืบมึงที่บ้าน
ไปกูรัว
กดรัวๆกดรัวๆจนแบบจนคลิปแม่งจนหมดทุกคลิปเลยใช่ไหม ไปนอนไปนอนไปนอน
ทำอะไรดีๆตรงนี้สัตว์
ไปนอนสิ
ตรงนี้
ไหน
เฮ้ยอย่าเพิ่งลงไอ้ควาย
ลงมาละ
เพิ่งลงมาขึ้นมา
อ๋อเดิน อ๋อโอเคโอเคโอเค ทำไมมันถึงไม่
กูเคยมากับไอ้ทิวอะไอ้เนี่ย
อ๋อแต่ตอนที่ไอทิวโดนแม่บ่นใช่ไหม
ใช่
แล้วไอทิวมันโดนด่าไหม
ไม่รู้ ทำไมมันเหมือนรถทัวร์จังวะจากรถไอ้
รถบ้าน ตอนแรกกูนึกว่ารถเมล์เวน
สร้างรถเองได้ไหมเนี่ยกูขอร้อง
ไม่ไม่ไม่กูอยากอยู่กูอยากเกาะรถคนอื่นเว้ยกูอยากเป็นปิงเว้ย
รถกูจะบินได้สัตว์
เออบินบินบินไปเลยบินไปเลยจะได้ยอดวิวจะได้เยอะ
ไปนอนเตียงหนึ่งไปยัดเตียง
จะเตียงพ่ออ่ะไอ้สัสแล้วกูก็ไม่นอนจริงไอ้เหี้ย
โอ้โหรถกูกระตุก
เฮ้ยมึงจะหนีกู
มึงขับบ้างดิ
อย่าหนีกู
ภูเขามึงขับบ้างดิ
ไม่กูขับไม่เป็น
มึงขับบ้างดิ
กูไม่มีใบขับขี่
ทำไมอ่ะ
ก็กูไม่หล่อ มึงก็เปิดให้กูขับดิ
กู เปิดให้มึงขับเลยไอ้สัตว์
มาก็ได้ปะกูเป็นโอทาโร่แล้วแม่กูเป็นริวน่าเอ็กแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โห
I take my whole ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าร้องไอ้สัตว์เดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์ไอ้เวน
รถกูดิฟ
บักระดับสุดยอด
รถกูดิฟ
บักระดับสุดยอด
รถกูดิฟ
ไอ้เหี้ยบักระดับสุดยอดมันเป็นบักที่ดีมาก
เตือน เตือน
ดิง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  เฮ้ยเฮ้ยแบบจำงี้ได้ไหม Let's go
มึงเอามาออกไอ้สัตว์
ไปไปไป แล้วกูออกให้ไอ้รถไม่ได้
ควาย สัตว์
ไอ้วุฒิมึงดูวุฒิมึงดู
เฮ้ยอย่ามาทับกู มาทับกู
Let's go. Let's มาตะไพมาตะไพ มาตะไพ Let's go. มาตะไพ Let's go. เหี้ยหายไปแล้ววะ
เฮ้ยอย่าขึ้นมา
เหี้ย
ช่วยกูด้วย
หนีกูไปเร็ว
อยู่ที่อื่นดีกว่าวะไอ้สัตว์
กูกลับแล้วไอ้เหี้ยกูพอแล้วกูพอแล้ว